หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้อมตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา
มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รัก ดิฉันกมลทิพย์ประพันธ์พงศ์
และผมวิชัยโภชงคารร่วมดำเนินรายการ
เราขอต้อนรับคุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศนะคะ
พบกันเป็นประจำที่สถานีและเวลานี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ
เรามาถึงบทสุดท้ายคือบทที่สิบหกในพระธรรมหนึ่งโครินธ์ พระธรรมบทที่สิบหก หนึ่งโครินธ์ก็มีทั้งหมดยี่สิบสี่ข้อครับ แบ่งเป็นสามตอนด้วยกัน คือตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยเกี่ยวกับการเรี่ยไร ข้อห้าถึงข้อเก้าเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว โดยอาจารย์เปาโลก็บอกถึงแผนการของท่านเอง และตอนที่สามก็คือข้อสิบถึงข้อยี่สิบสี่เกี่ยวกับบางคนและคนที่เดินตามถนนและใช้ชีวิตเพื่อพระคริสต์ในเมืองโครินธ์พูดถึงการเรี่ยไรเงินครับ หลายคนบอกว่าไม่ควรจะพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทอง ควรจะคุยแต่เรื่อง จิตวิญญาณเท่านั้นเพราะว่าเงินทองนี่มันเป็นของที่แสลงมันเป็นของที่ไม่ควรพูดถึงเป็นเรื่องทางโลกนะครับควรจะคุยเรื่องทางธรรมะคือเรื่องฝ่ายวิญญาณเท่านั้นครับ โดยทั่วไปคนที่ไม่ต้องการให้พูดถึงเรื่องเงินเนี่ยก็เพราะว่าพูดแล้วมันอายสำหรับพวกเขา แต่ว่าอาจารย์เปาโลได้ให้แนวทางในการ ถวายเงินของคริสเตียนนะครับในบทที่สิบหกนะครับข้อสอง ทุกวันต้นสัปดาห์ให้พวกท่านทุกคนเก็บเงินผลประโยชน์ที่ได้รับไว้บ้างเพื่อจะไม่ต้องเก็บเรี่ยไรเมื่อข้าพเจ้ามา คำว่าทุกวันต้นสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์ซึ่งก็ นำเงิน ของเรานะครับถวายในวันต้นสัปดาห์วันอาทิตย์เป็นวันซึ่งคริสตจักรนมัสการพระเจ้าเพื่อระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ในวันต้นสัปดาห์ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ไม่ใช่วันสะบาโตซึ่งเป็นวันเสาร์ และคำที่บอกว่า เก็บเงินผลประโยชน์ที่ได้รับไว้บ้างคือให้พวกท่านทุกคนเนี่ยเก็บเงินผลประโยชน์ที่ได้รับ ไว้บ้างเกี่ยวกับเรื่องเงินถวายหรือว่าเงินเรี่ยไร ผมเองนะครับไม่เชื่อว่าพระเจ้าทรงเรียกร้องให้ ทุกคนคือผู้เชื่อหรือว่าคริสเตียนทุกคนเนี่ยถวายสิบลด เพราะว่ามีบางคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะถวายได้นะครับเพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำอย่างเมืองไทยตอนนี้ครับในยุค ไอ เอ็ม เอฟ ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยทำให้หลายครอบครัวต้อง ได้รับผลกระทบนะครับบางครอบครัวเนี่ยสามีภรรยาตกงานทั้งคู่ครับคือเงินแค่จะใช้จ่ายให้ ให้รอดแต่ละวันนี้ก็ยังไม่ไหวนะนะ ผมก็เลยคิดว่า ไม่เชื่อนะครับว่าพระเจ้าทรงเรียกร้องให้คริสเตียนเนี่ยถวายสิบลดทุกคนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่มีบางคนนะครับซึ่งแม้แต่เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยก็ยังไม่กระทบกระเทือนกับมั่งมีมากขึ้น ในกรณีนี้ พวกเขาต้องให้ตามที่พวกเขาได้รับพระพร และไม่ควรจะหยุดที่เงินถวายสิบลดเท่านั้นนะครับหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พวกเขาควรจะให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ มีหลายคนนะอยากจะ คุยโอ้อวดหรืออยากจะฟังเรื่องสิบลดเพราะว่าตนเองนี้สามารถถวายเงินในโบสถ์เนี่ย ได้สิบลดนะครับคือ สิบเปอร์เซ็นต์ มีฐานะร่ำรวยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขานี่เขามีเอาเงินเหลือนะครับหรือพระเจ้าอวยพรมากนะว่างั้น แล้วก็บอกเนี่ยควรจะเทศนาครับไปไปมามา เป็นการอวดอ้างถึง หน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบของตนที่แม้ทำตาม บัญญัติเอาไว้สิบลดซึ่งก็เป็น เรื่องของในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะครับแต่ในตอนนี้ครับ ทุกคนเก็บเงินผลประโยชน์ที่ได้รับไว้บ้างนะครับคือให้ถวายตามที่พระเจ้าทรงอวยพรอาจจะมากกว่าสิบแล้วก็ได้ในกรณีที่พระเจ้าอวยพรคริสเตียนที่มีเงินมากครับ ในท้าย ประโยคนะครับอาจารย์เปาโลเขียนในข้อสองเราเราดูตามนะครับเพื่อจะไม่ต้องเก็บเรี่ยไรเมื่อข้าพเจ้ามา เพื่อ อาจารย์เปาโลไม่ต้องการให้การพบปะกับ คริสเตียนในเมืองโครินธ์เนี่ยถูกทำลายลงเพราะว่า แม้เรื่องเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเรื่องเงินถวายก็ไม่อยากจะให้มาทะเลาะกัน วันนี้เรามาดูนะครับอย่างที่ผมได้บอกไว้ว่าเรื่องของการเรี่ยไรเนี่ยตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เรามาดูข้อสามข้อสี่ด้วยกัน เมื่อข้าพเจ้ามาถึงแล้วพวกท่านเห็นชอบจะเลือกผู้ใดข้าพเจ้าจะใช้ผู้นั้นถือหนังสือและเงินถวายของท่านไปยังกรุงเยรูซาเล็มและถ้าสมควรข้าพเจ้าจะไปด้วยคนเหล่านั้นก็จะไปพร้อมกับข้าพเจ้า อาจารย์เปาโลขอให้พวกเขาเนี่ยตั้งกรรมการเพื่อนำเงินที่รวบรวมได้เนี่ยไป เยรูซาเล็มกับท่านนะตอนนั้นที่กรุงเยรูซาเล็มก็มีปัญหาเรื่อง ความยากจนของคริสเตียนที่นั่นก็ควรจะเรี่ยรายไปช่วยก็เหมือนกับเราที่ไปช่วย พี่น้องของเราที่ประสบอุทกภัยหรืออัคคีภัย หรือภัยต่างๆนะครับก็มีการเรี่ยรายเงินไปช่วยอาจารย์เปาโลก็ขอให้เนี่ย คริสเตียนในเมืองโครินธ์ที่ท่านเขียนจดหมายไปเรี่ยรายไปช่วยคริสเตียนที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ขอให้ตั้งกรรมการเพื่อให้ถูกต้องให้ ถูกต้องไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับเรียกว่าโปร่งใส ควรจะมีคนมากกว่าหนึ่งคนในการรับผิดชอบเงินถวาย ที่บอกอย่างนี้เพราะว่าอันตรายครับที่จะมอบเงินถวายให้คนคนเดียวและปล่อยให้คนนั้นรับผิดชอบ ควรจะสงสัยความจริงใจของคนนั้นหรือถ้า เขาเป็นคนที่เชื่อใจได้คือซื่อสัตย์นะฮะแต่มันก็ยังมีการทดลองเกี่ยวข้องด้วยนะครับบางที มีความจำเป็นที่ด่วนแล้วก็เอาเงินไปใช้ทั้งที่เขาไม่ตั้งไม่ตั้งใจแล้วตรวจสอบขึ้นมาเจออย่างนี้ครับมันจะอธิบายยังไงมันมีปัญหาตามมาเยอะอาจารย์เปาโลก็เลยให้วิธีการที่ดีที่สุดในการดูแลเงินถวาย ก็คือตั้งกรรมการ เรื่องการเงินครับวิธีของท่านนี่ก็เหมือนกับวิธีการรับผิดชอบเงินในด้านธุรกิจการงานใน หน่วยงานต่างๆมาถึงคำหนึ่งครับคำว่าเงินถวาย คำว่าเงินถวายเนี่ย คำนี้นะครับ ตรงตามตัวอักษรเงินถวายเนี่ยหมายถึงใจกว้างขวางครับคุณผู้ฟัง คำว่าเงินถวายเนี่ยความหมาย ตรงตามตัวอักษรคือเงิน เงินถวายนี่คือใจกว้างขวาง น่าสนใจที่จะศึกษาคำนี้ คำนี้แล้วก็คำอีกหลายคำที่ใช้สำหรับการถวายเงินของคริสเตียน พระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลเนี่ยใช้คำว่าโลเกีย หรือการเรี่ยไรแล้วท่านกล่าวถึงคาริสหรือว่าพระคุณ ในภาษาไทยใช้คำว่าเงินถวายครับในพระธรรมโรมบทที่สิบห้าข้อยี่สิบเก้าใช้คำว่าคอยโนเนียซึ่งหมายถึงสามัคคีธรรม ในภาษาไทยก็ใช้คำว่าเรี่ยไรเงิน ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อห้า เรียกว่ายูโลเกีย ซึ่งหมายถึงมากมายหรือว่าพระพร ในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อสิบสองเรียกว่าดีอาโคเนีย ซึ่งหมายถึงการจัดการหรือการรับใช้ ในกิจการบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบเจ็ดใช้คำว่าทาน เอเลอี โมซุเน ซึ่งหมายถึงการกระทำด้วยใจเมตตา คำเหล่านี้ทั้งหมดที่ผมได้อ้างมานะครับจากพระธรรมต่างๆในโรมในกิจการในโครินธ์นะครับก็คือ เงินถวายหมายถึงการถวายต่อพระเจ้าจะใช้คำไหนก็ได้คำที่น่าสนใจตรงนี้คือเงินถวายซึ่งมาจากคำว่าการให้ตามการให้ตามพระคุณ คำที่น่าสนใจคือเงินถวายซึ่งมาจากคำว่าการให้ตามพระคุณ พระเจ้าได้ทรงอวยพรคุณอย่างไร การถวายแด่พระเจ้าของคุณนั้นก็เป็นการให้ด้วยใจกว้างขวางหรือไม่ คำสั่งในหนังสือจาก พันธสัญญาเดิมครับ เลวีนิติเกี่ยวกับการถวายสิบลดสำหรับคนของพระเจ้าใน พันธสัญญาเดิมนั้นในตอนต้นของประเทศอิสราเอลนั้นเป็นการปกครองโดยพระเจ้าและสิบลดซึ่งคนอิสราเอลนำมาถวายนั้นใช้เพื่อสนับสนุนทั้งรัฐบาลและพระวิหาร รวมแล้วนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับทั้งหมดของพวกเขา ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาเข้าใจนะครับรวมหมดนะฮะก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับทั้งหมดของพวกเขา นี่ก็ทำให้เรารู้ถึงการถวายของอิสราเอลในพันธสัญญาเดิมภายใต้การปกครองของระบบธรรมบัญญัติ คุณฟังคิดว่าการถวายด้วยใจกว้างขวาง ภายใต้พระคุณเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร คำว่า เงินถวายนะครับตรงตัวอักษรนี่คือใจกว้างขวาง ให้ด้วยใจกว้างขวางแล้วให้ด้วยใจกว้างขวาง ตามพระคุณของพระเจ้าที่อวยพรเราเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรครับ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่บอกว่าน้อยไป บางคน อย่าว่าแต่สิบเลยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่ไม่ให้คิดว่ามากไป แต่ในความหมายนี่คือให้ด้วยใจกว้างขวางตามพระพรที่พระเจ้าอวยพร จบเรื่องการเรี่ยไรครับก็มาถึงตอนที่สองคือเรื่องส่วนตัวมาดูกันที่ข้อห้าข้อหก เรื่องส่วนตัวนี่ไม่ใช่ของผมของคุณผู้ฟังครับของอาจารย์เปาโล บอกว่าเมื่อข้าพเจ้าข้ามแคว้นมาซิโดเนียแล้วข้าพเจ้าจะมาหาท่านเพราะข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะไปทางมาซิโดเนียและข้าพเจ้าอาจจะพักอยู่กับท่านบางทีอาจจะอยู่จนถึงสิ้นฤดูหนาวก็เป็นได้และข้าพเจ้าจะไปทางไหน พวกท่านจะได้ส่งข้าพเจ้าไปทางนั้น ประโยคที่บอกว่าแล้วข้าพเจ้าจะไปทางไหน นี่คนขนาดอาจารย์เปาโลครับ เป็นอัครทูต ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านยังบอกว่าแล้วข้าพเจ้าจะไปทางไหนแหมเหมือนกับไม่ได้วางแผน หมายความว่าอย่างไรครับ แล้วข้าพเจ้าจะไปทางไหนหมายความว่าอาจารย์เปาโลไม่ทราบว่าท่านจะไปที่ไหนต่อนั่นเอง ก็หมายความว่าอย่างไรครับ อัครทูตไปยังคนต่างชาติ คือท่านอาจารย์เปาโลผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ได้มีแผนหรือว่า แผนที่จะพระเจ้าบอกท่านถึงทุกแห่งที่ท่านจะไปเลยครับไม่ได้วางแผน ไม่มีครับท่านถึงบอกอย่างนี้คือแล้วข้าพเจ้าจะไปทางไหน อาจารย์เปาโลบอกว่าพระเจ้าจะทรงนำท่านไป ตอนนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยอยู่ในสภาพที่ สูงสุดของความไม่แน่นอนที่เต็มไปด้วยสง่าราศี ท่านไม่แน่ใจว่าท่านจะทำอย่างไร นี่เป็นความพอใจอย่างยิ่งสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ถึงอนาคตเช่นเดียวกันและคุณผู้ฟังก็ ก็ไม่รู้ หรืออาจจะรู้ก็ก็แล้วแต่ครับ มีผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็คริสเตียนหลายคนนะครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยจะไปไหนจะทำอะไรในอีกห้าปีข้างหน้า บางคนนี่รู้ถึงขนาดสิบปีข้างหน้าเลยครับ นี่ก็ทำให้รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันในส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เคยได้รับคำบัญชา เช่นนั้นจากพระเจ้านะครับและก็ไม่อยากจะคิดว่า คนที่บอกว่ารู้แผนของตัวเองอีกห้าปีข้างหน้าจะทำอะไรจะไปอยู่ที่ไหนครับเขามีการติดต่อกับพระเจ้า แบบ โทรมือถือหรือว่าสายตรงยังไงก็ก็ไม่รู้นะครับแต่สำหรับอาจารย์เปาโลนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่ในการรับใช้พระเจ้าถึงระดับอัครทูตเนี่ยบอกว่าไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าท่าน ตรงนี้ทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจอย่างมากครับ พระเจ้าไม่ได้ประทานแผนที่สำหรับเดินทางให้พระองค์เพียงแต่ทรงนำเราวันต่อวัน เราอยู่ในสภาพไม่แน่นอน แต่เป็นความไม่แน่นอนอย่างเต็มไปด้วยสง่าราศีเหมือนอย่างท่านอาจารย์เปาโลในตอนนี้ ข้อเจ็ดครับบอกว่า เพราะว่าข้าพเจ้าไม่อยากจะพบท่านเมื่อผ่านไปเท่านั้นแต่ข้าพเจ้าหวังใจว่าถ้า พระเจ้าทรงโปรด ข้าพเจ้าจะค้างอยู่กับท่านนานๆหน่อย อาจารย์เปาโลบอกที่นี่ครับว่าท่านวางแผนที่จะไปเมืองโครินธ์แต่ก็แล้วแต่พระเจ้าจะทรงโปรด พูดอย่างนี้แล้วนะครับ มีคำถามว่าอ้าวเป็นอย่างนี้แล้วแล้วแต่พระเจ้าทรงโปรด เราก็ไม่ควรวางแผนเลยเหรอครับ ไม่ใช่ครับเราควรจะวางแผนนี่แน่นอนแล้วแต่แผนการเหล่านั้นนะครับควรจะปรับได้ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ต้องยืดหยุ่นครับเราควรจะเต็มใจที่จะเปลี่ยนแผนการ เราควรจะเต็มใจที่จะปรับสิ่งต่างๆเมื่อ ทราบน้ำพระทัยพระเจ้า ในกรณีของอาจารย์เปาโลเนี่ยอาจารย์เปาโลออกไปนั้นท่านไม่ได้มีตารางเวลาที่ตายตัวในการเดินทางของท่านอาจารย์เปาโลก็ไปตามที่พระเจ้าทรงนำ เราเห็นในหนังสือพระธรรมกิจการว่าพระเจ้าทรงให้อาจารย์เปาโลเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางออกประกาศนะครั้งที่สองอาจารย์เปาโลก็จะเดินทางไปแคว้นเอเชียแต่ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยส่งท่านไปยังยุโรปไปคนละที่นะครับจะมาเอเชียแต่ก็นำ ไปทางยุโรปอาจารย์เปาโลไม่รู้ว่าท่านกำลังจะไปยุโรป ตอนนั้นครับถ้าจะนึกภาพสมัยนี้คือยังไม่ได้เตรียมวีซ่าไปยุโรปว่างั้นแต่ในเวลานั้นท่านไม่ต้องมีวีซ่าครับท่านไปที่ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำท่าน ข้อแปดครับบอกว่าแต่ข้าพเจ้าจะอยู่ที่เมืองเอเฟซัสจนถึงเทศกาลเพนเทสเต นั่นเป็นแผนการของอาจารย์เปาโล แล้วแต่พระเจ้าทรงนำแล้วกันนะถ้าส่วนตัวอาจารย์เปาโลบอกอย่างนี้ล่ะก็ต้องมีการ เฝ้าเดี่ยวหรือว่าติดสนิทกับพระเจ้าเพื่อจะรู้ถึงน้ำพระทัยพระเจ้าครับเราควรจะวางแผนแต่แผนเนี่ยควรจะปรับได้ตามน้ำพระทัยพระเจ้าครับมีการปรับสิ่งต่างๆครับ ผมมีประสบการณ์คือเมื่อเร็วๆนี้ได้จัดค่าย เราจัดค่ายสำหรับคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเนี่ย ผมก็ติดต่อศิษยาภิบาล ท่านหนึ่ง ศิษยาภิบาลก็ดูตารางเวลาของท่าน บอกว่า วันที่ผมจัดเนี่ยท่านไม่ว่าง ต้องไปอีกที่หนึ่งคือรับการติดต่อเป็นวิทยากรจากที่หนึ่งแล้ว ผมก็ ก็เสียดายนะครับแหมอาจารย์ถ้าอาจารย์เนี่ยมามาเทศในในค่ายนี้จะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าอาจารย์นี้เป็นคนที่มีประสบการณ์ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ผมเชิญมาร่วมค่ายนะครับอาจารย์จะได้รับเขาจะได้รับพระพรจากอาจารย์มากครับอาจารย์ ก็ขอเวลานะเราบอกว่าลองจะลอง ขอเลื่อนดูหรือขอ พัดผ่อนดูครับจะอธิษฐานดู แล้วให้คำตอบอีกวันหนึ่ง เมื่อผม ติดต่อกลับไปในอีกวันนะครับอาจารย์ก็บอกว่าสามารถมาค่ายคือรับเชิญเป็นวิทยากร เทศนาฟื้นฟูในค่ายที่จัดได้ครับ ทั้งที่อาจารย์นี้เขาก็มีแผนเอาไว้ก็ตรงกับข้อความตอนนี้นะครับคือเราควรจะมีแผนแต่ควรจะปรับไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในกรณีของอาจารย์ท่านนี้ก็ได้อธิษฐานนะครับขอทราบน้ำพระทัยพระเจ้าต้องมีการติดสนิทมาดูข้อเก้าครับเพราะว่าที่นี่มีประตูเปิดให้ข้าพเจ้าอย่างกว้างขวางน่าจะเกิดผลทั้งคนขัดขวางก็มีเป็นอันมากด้วย นี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่อัศจรรย์ซึ่งเหมือนกับในหนังสือวิวรณ์บทที่สามข้อเจ็ด ซึ่งพระเยซูคริสต์ตรัสกับคริสตจักรฟิลาเดลเฟียว่าเราได้ตั้งประตูซึ่งเปิดไว้ตรงหน้าพวกเจ้า และอาจารย์เปาโลบอกว่าที่นี่มีประตูเปิดให้ข้าพเจ้าอย่างกว้างขวางน่าจะเกิดผล สองข้อนี้ครับเป็นเหมือนสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับการรับใช้ของหลายๆท่านรวมทั้งของผมด้วยครับและก็ยังคงเป็นจริงในทุกวันนี้ครับ คนที่ขัดขวางในการทำงานก็มีมากครับ ใครก็ตามที่ยังยืนหยัด อดทน ทำงานของพระเจ้าต่อไปแน่นอนคนขัดขวางเขามากจะว่าเป็นศัตรูก็ก็มีครับ ก็เป็นประสบการณ์ของอาจารย์เปาโลและเป็นประสบการณ์ของผมและคิดว่าเป็นประสบการณ์ของหลายๆท่านนะครับ อย่างไรก็ตามพระเจ้าทรงเปิดประตูและไม่มีใครปิดได้ก็ในกรณีนี้ครับขอขอบคุณพระเจ้าเราจึงเห็นอาจารย์เปาโลเนี่ยมีความสุขมีความยินดีอย่างเต็มไปด้วยสง่าราศีในน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยให้ท่านไปเมืองโครินธ์นะครับท่านก็จะไปต่อมาก็จะเป็น บุคคลต่างๆนะครับที่อาจารย์เปาโลได้ อ้างถึงได้พูดถึงเขียนถึงนะครับในพระธรรมโครินธ์บทที่ สิบหกนี้ครับ เรามาถึงส่วนที่กล่าวถึงบุคคลต่างๆนี่เป็นคนที่ใช้ชีวิตในเมืองโครินธ์ครับอย่างที่ผมได้ บอกไปเมื่อต้น ในการศึกษาโครินธ์นะครับพูดถึงเบื้องหลังสภาพของเมืองโครินธ์เมืองโครินธ์นี่เป็นเมืองที่ มีแหล่งอบายมุข มากมายครับเป็นเมืองที่ สำหรับนักท่องเที่ยวหรือนักผจญภัยหรือคนที่ชอบความบันเทิงนี่จะไม่ผิดหวังแต่มองในแง่ของศีลธรรมเนี่ยเต็มไปด้วยความอธรรม มีสิ่งที่ผิดศีลธรรมมากมายโดยเฉพาะเรื่องเรื่องเพศ และเมืองโครินธ์นั้นถ้าจะเป็นเรื่องความผิดทางเพศนี่จะมากกว่าในสมัยนี้อีก แต่ก็มีคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองโครินธ์ผู้ซึ่งรู้จัก องค์พระเยซูคริสต์เจ้าและดำเนินชีวิตเพื่อพระคริสต์พวกเขาก็รักษาตัวไม่ให้มีมลทิน จากสภาพของเมืองนะที่แม้บรรยากาศให้ ถ้าจะเปรียบกับในกรุงเทพนี่กรุงเทพนี่ก็มีแหล่งบันเทิงลมลมมากมายครับจะเอาแบบไหนครับ สถานบันเทิงโรงลมก็มีทั้งเปิดเผยทั้งลับๆแล้วก็ยังมีสื่อต่างๆนะครับแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ต เรียกว่าถ้าคนนี่ จะใช้บริการทางเพศนะครับแค่กดปุ่มบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับหรือยกหูโทรศัพท์ หรือเปิดหนังสือพิมพ์เปิดนิตยสาร เท่านั้นแต่ก็ยังมีคริสเตียนหลายคนที่ ดำเนินชีวิต ไม่แปดเปื้อนกับสิ่งเหล่านี้ ข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ดครับ เมื่อตีโมธีมาหาท่านจงให้เขาอยู่กับท่านโดยมิให้เขาเกิดความกระดากเพราะว่าเขาทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับข้าพเจ้าเหตุฉะนั้นอย่าให้ผู้ใดประมาทเขาแต่จงช่วยให้เขาเดินทางไปโดยสันติสุขเพื่อจะกลับมาหาข้าพเจ้าได้เพราะข้าพเจ้ากำลังคอยเขา กับพวกพี่น้องอยู่ผมคงต้องต้องฝากข้อสิบข้อสิบเอ็ดเอาไว้ครับเพราะว่าดูเวลาแล้วคงไม่พอนะครับที่จะอธิบายถึงข้อนี้ครับรายการพระคัมภีร์ทางอากาศส่งมอบบทรายการวิทยุแด่คุณผู้ฟังฟรีครับเพียงแต่เขียนจดหมายแจ้งความประสงค์หรือพูดคุยกับทีมงานติชมแนะนำแสดงความคิดเห็นครับที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรคุณผู้ฟัง สวัสดีครับ
เมื่อมีพระเจ้าชีวิต ดูงดงามเพราะเราได้พบผ่านความรักของพระองค์ เมื่อมีพระองค์เติมเต็ม ในหัวใจ เราพร้อมที่จะก้าวไป ใน วันที่งดงามของพระองค์ ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เมื่อมีพระเจ้าชีวิตดูงดงามเพราะเราได้พบผ่านความรักของพระองค์ เมื่อมีพระองค์เติมเต็ม ในหัวใจ เราพร้อมที่จะก้าวไป ในวันที่งดงามของพระองค์ ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม
คนเรานี่ก็แปลก รู้ว่าดีก็ไม่ทำ รู้ว่าไม่ดีก็ยังทำ
พบคำตอบได้ในบทเรียนพระคริสตธรรมทางไปรษณีย์ฟรี โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด เรียนจบ สาม ชุด รับไปเลย เสื้อเราทำได้